ว้าว แปลกตามากเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะ ที่ได้เห็นวัตถุดิบอันนี้เนี่ย มันมีคนเคยแบบนับหรือสำรวจไหมพี่ว่าในหนึ่งฟองเนี่ยมันเกิดเป็นหมึกได้กี่ตัว อุ้ย นี่ดราก้อนบอลป่ะเนี่ยพี่
นี่มีแค่สามยังขาดอีกสี่ แล้วเลยจะมีเทพเจ้าปลาหมึกยักษ์โผล่มา
<laughs> อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้เขาเรียกว่า Tako Manma หรือว่าไข่ปลาหมึกยักษ์ เมื่อสักประมาณสามปีก่อนสี่ปีก่อนมีไวรัลในอินเทอร์เน็ตนี่ก็ผ่าแล้วก็บานปลื้ดออกมาอันนี้เหมือนกับเป็นถุงถุงรวมไข่เม็ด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 อยู่ในนี้
มันยังไงพี่ ซึ่งมันก็คือตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวอ่อนของปลาหมึก
อ่ามันไม่ใช่ตัวอ่อนมันคือไข่ที่เป็นฟองๆอยู่ข้างในนี้อีกที
อ๋อเป็นไข่ในไข่อีกทีนึง
ใช่
เออแปลกเว้ย
ตัวเนี้ยพอถึงฤดูใบไม้ผลิตอนปลายนะครับ
อ่า
อ่าปลาหมึกยักษ์พวกมิซึดาโกะหรือว่ามาดาโกะก็จะมีอ่ายวงไข่ในหัวส่วนมากแล้วมักจะไม่ค่อยกระเด็นออกจากแหล่งผลิตเท่าไหร่เพราะว่าคน Hokkaido นิยมทานกัน
อ่า มันคือหมึกที่ที่เรากินในเจอในพวกทาโกยากิอย่างนี้ป่ะ
ใช่เลยทาโกะ
แบบนั้นเลยถูกไหม
แบบนั้นเลย
อ๋อ นี่คือไข่ของเขา
ใช่เขาจะอยู่ในหัวเป็นกลมๆหนึ่งฟอง
แล้วอย่างเงี้ยเราเห็นจะเรียกว่าอะไรหนึ่งฟองอะหนึ่งฟองเนี่ยขนาดเนี้ยมันเกิดเป็นหมึกได้กี่ตัว
อ่า ไม่มีใครรู้เลยครับเพราะว่าฟองใหญ่ฟองเล็กก็
ไม่มีใครรู้
ก็ไม่เหมือนกันใช
ก็ไม่เหมือนกันเออ
่
ซึ่งปกติแล้วอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการไปตัดต้นทางในการเจริญเติบโตเขาไหมพี่
ไม่ครับเพราะปกติแล้วปลาหมึกยักษ์เขาจับกันทั้งปี
ทำไมเขาถึงแบบเรียกว่าเป็นของหากินได้แค่ใน Hokkaido อย่างเดียวพี่
เพราะแต่ก่อนเนี่ยตัว Tako Manma ชาวประมงจะเก็บไว้กินเอง
อ่าอีกแล้วซุยซังเมนูอีกแล้ว
พวกตลาดชอบกินหนวดเอาหนวดไปเอาหัวก็เก็บหัวมาแล้วกินไข่หมึกหัวอร่อยอะไรเงี้ย
อ่า ดันอร่อย
ใช่จนกระทั่งอ่าร้านอิซากายะแนวซุยซัง
อ่า
ที่ญี่ปุ่นหลายๆร้านก็เอามาใช้พอใช้เสร็จปุ๊บเฮ้ยแม่งเจ๋งแล้วเวลาเอามาเสิร์ฟลูกค้าคือผ่าแล้วมันบานบรืดออกมา
อืม อ่า โอ้ยิ่งถ่ายรูปได้อีก
ใช่
อ่า
ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วญี่ปุ่นจะไปรับประทานก็จะมีสองแบบ
อ่า
ทำสุก
ครับ
กับกินดิบ ถ้ากินดิบๆเนี่ยความมันจะคล้ายๆกับไข่หอยเม่น
ว้าว อืม เอ้ย อันนี้ดูพรีเมียมเลยนะ
อ่าจะมีความมันๆคล้ายๆไข่หอยเม่นแต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปคือความหวานจัดๆแบบไข่หอยเม่นแล้วก็ความหอม มันจะได้ความมัน
อืม อ่า
มากกว่าแล้วก็เอาไปอีกอย่างหนึ่งคือไปทอด
ทอดเหมือนไข่ปลาหมึกบ้านเราเลยนะ
ใช่พอทอดเสร็จปุ๊บมันก็จะบานออก แต่ทอดแล้วเนี่ยความที่มันเป็นไข่ปลาหมึกเราก็เคยกินไข่ปลาหมึกใช่ไหม
อืม อ่า
ฟีลลิ่งมันจะแป้งๆอ่ะ
เลี่ยนๆหน่อยเออ
เออ
ซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นเมนูอะไรพี่
เดี๋ยวว่าจะทำเป็นซูชิให้รับประทานแล้วก็อาจจะใส่ถ้วยกินกับปอนสึดีกว่าเพราะถ้าสุกหน่อยเนี่ยมันเป็นแป้งแล้วมันไม่อร่อย
อืม ได้ อ่า
ดิบๆมันมีความมันของเนื้อไข่มันอร่อยกว่า
อย่างเงี้ย ผมถามนิดนึง ด้วยความที่มันดูมันมีจำนวนน้อยนะ ราคามันสูงไหมพี่
ก็พอสมควรไม่ได้แพงมากแต่ก็ไม่ได้ถูกมาก
อ่า
กลางค่อนปลายแล้วกัน
อ่ะ โอเควันนี้ ลุยเลยครับพี่
โอเคครับ
ว้าว เรียกว่าอะไรพี่เมนูนี้
Tako Manma ซาชิมิ
อ่า
เสิร์ฟพร้อมกับซอสปอนสึ
นี่มันเมนูอิซากายะชัด
คีบเลยครับมันก็จะขึ้นมาบ้
ๆ โอ เป็นืแพอย่างนี้เลยนะ
ด ใช่ งับ
อืม
มันไหม
อืม
มีความ melty melty คล้ายๆกินมันไข่หอยเม่น
ผิวสัมผัสนะ แทบจะไม่ได้เคี้ยว เพราะมันไม่มีอะไรให้เคี้ยวเลย มันค่อยๆแบบ เออค่อยๆละลายไปหายไป
ละลาย
เฮ้ย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมว่าพรสึกกบรสเขาไม่ได้นะ
รสเขาจัดอยู่แล้ว
ใช่ไหม อันนี้คือแบบ โอ้โห ชูรสชาติออกมาเต็มแล้ว มันมาก <laughs> มันมาก
<laughs> แต่ว่ามันไม่ได้หวานเหมือนกับ
ๆ ไม่หวานเหมือนไข่หอยเม่นใช่
ไข่หอยเม่นอ่าแต่ความมันความ melt เนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
อันต่อไป
โห อันนี้มีทั้งแบบซาชิมิและซูชิเลยนะ
ซาชิมิและก็ซูชิ
อันนี้คือยังไงครับพี่เนี่ย
อันนี้เป็นกุนกันครับก็คือเป็นซูชิข้าวห่อสาหร่าย
ผมขออนุญาตอันนี้มือเลยแล้วกันมันมีชิ้นเดียวนะ
มือเลยครับมือเลยครับ
มาโอ้ยสวยงามอยู่นะ อื้อหือ อันเนี้ย balance ลงตัวกว่า ส่วนตัวผมนะถ้าเทียบเป็นสองจานผมชอบอันนี้มากกว่า
อืม ชอบซูชิ
เพราะว่าด้วยความที่พอมันมีข้าวเปรี้ยว มีอะไรเข้าไป balance อ่ะ ผมว่าอันซูชิ
ดีกว่า
ดีกว่า แล้วมันมีอะไรให้เคี้ยว มันมีอะไรให้แบบยังอยู่ control อยู่ในปากได้อยู่ อย่างอันเนี้ย จริงๆมันแทบจะกลืนเข้าไปได้เลยอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันยังเรา control รสชาติที่เขาออกมาได้ นี่เป็นอีกหนึ่งจานที่เอาเรื่องเล็กๆนะ แต่เราไม่คุ้นเคยมาเล่าให้คนดูได้ฟังกันนะ
วิธีการนำเสนอมันน่ากลัวไปนิดหนึ่งมาเป็นไข่ออกมาเป็นยวงเล็กๆมันไม่คุ้นเคยแต่จริงๆแล้วมันอร่อยครับ
อ่า เออ เออ คือหน้าตาเนี่ย ถ้าใครบอกว่าเหมือนไข่แมงวันอ่ะ ก็อย่าไปเถียงเขาจริง
<laughs> เหมือนจริง
แต่ว่าเนี่ย มันแค่เม็ดใหญ่กว่า ซึ่งแต่ว่าผมว่าสิ่งที่มันเด่นน่ะ คือ presentation นะเวลาเราผ่าเขาออกมานะ
อืม มันก็จะ
มันจะค่อยๆพรวดออกมาเลยซึ่งอันเนี้ยผมว่าเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย โอ้โห exotic จังเลยอ่ะ
อืม
ดูประหลาดเหมือนไข่เอเลี่ยนหรือเปล่า เหมือนที่เราตั้งชื่อคลิปเนี่ย ไข่เอเลี่ยนแห่งท้องทะเลอย่างเงี้ย
อะไรอย่าง
แต่แปลกนะ อย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหมึกขนาดนั้นนะพี่
ไม่มีกลิ่น
ใช่ไหม
มันไม่ใช่กลิ่นของปลาหมึกหรืออะไร
เพราะว่าจริงๆแล้วหมึกอ่ะ สิ่งที่มันเด่นคือ texture นะพี่เนาะ texture ของมันความเด้งความหนึบ
อืม
แต่เนี้ยคือพอมันเป็นตัวอ่อนเนี่ย มันได้กลิ่นของทะเล กลิ่นของรสชาติคล้ายๆกับเรากินอูนิแหละ
อืม
อูนิเราก็กินกลิ่นของน้ำทะเลของสิ่งที่มันอยู่พื้นที่มันอยู่
ใช่
ซึ่งมันก็ให้รสชาติรสสัมผัสและกลิ่นอีกแบบหนึ่งในก็ ลองติดต่อเข้ามาได้ ว่าอะไรยังไงวันนี้แบบเพิ่งมาใหม่ ๆ เราได้ลองเป็นที่แรกและเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเหมือนกันยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ออฟมากครับ
อืม ครับยินดีครับ
ที่พาเปิดโลกไปถึงแบบไข่เอเลี่ยนใต้ท้องทะเล <laughs> ก็ยังไงใครชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามกันไว้ได้ เรายังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมาย ให้นำมานำเสนอกันใน Sauce ใต้สมุทร สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ออฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเย้